สวัสดีเพื่อนๆชาว TikTok นะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัดคลิปมาหลายคลิปแล้ว ก็วันนี้ขอมาพูดเกี่ยวกับเรื่องว่า เด็กไทยเนี่ยควรจะปรับตัวอย่างไรให้ทันต่อ สถานการณ์โลกอนาคตนะครับ สิ่งที่ผมมองเห็นอย่างหนึ่งว่าการศึกษาไทยนั้นเด็กนั้นควรจะต้องแบบอ่านออกเขียนได้ในเรื่องอะไรบ้างนะครับในเพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกอนาคต หลักๆก็จะมี 3 อันนะครับ เรื่องของเขาเรียกว่า ที่ผมเรียกผมจะเรียกว่า literacy นะครับก็คือการอ่านออกเขียนได้ ก็คือมีอยู่ 3 อันคือ English literacy นะครับ อย่างที่ความรู้เบื้องต้นของเด็กไทยภาษาอังกฤษของเด็กไทยเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับ ประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศอื่นเนี่ยเราถือว่าภาษาอังกฤษเรายังไม่ถึงมาตรฐาน อันนี้เราสามารถดูได้จากผลการสอบแข่งขันต่างๆที่เป็นภาษาอังกฤษ วิชาต่างๆเนี่ยเราค่อนข้างต่ำกว่าประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งอันนี้เด็กไทยควรจะต้องมีการปรับปรุง นะครับทำไงให้สามารถที่จะอ่านออกเขียนได้ เพราะเดี๋ยวนี้ข้อมูลสำคัญ เช่นในการอ่านข้อมูลใน Google ในเน็ตต่างๆ นี่เป็นภาษาอังกฤษหมดนะครับ หรือการสื่อสารกับชาวต่างชาติ อันนี้เป็นส่วนที่สำคัญนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ soft skill นะครับ เรื่องของการเอาตัวรอดต่างๆนะครับ ก็ควรที่จะ เด็กไทยเนี่ยควรจะมีการพัฒนาแล้วก็เรียนรู้เรื่องนี้นะครับ อันที่ 2 คือ ICT นะครับ คงจะเห็นแล้วว่าโลกของโลกอนาคตนี่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ เทคโนโลยีเข้ามาอย่างคาดไม่ถึงจากที่โควิดเนี่ยระบาดเข้ามาเทคโนโลยีเข้ามา ดังนั้นเด็กไทยเนี่ยควรจะปรับตัวเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆ เรื่องของการเรียนรู้ coding นะครับ การเขียนโปรแกรมหรือ นวัตกรรมใหม่ๆนะครับ เกี่ยวกับ IT นะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายเนี่ยผมมองว่าเด็กไทยเนี่ยควรจะเรียนรู้อะไรบ้างก็เรื่องของก็เรียกว่า financial literacy นะครับ ก็คือเรื่องของการเงินต่างๆ เรื่องของการออมเงิน เรื่องเรียนรู้ตั้งแต่เรื่องของบัญชีครัวเรือน การทำบัญชีรายรับรายจ่ายต่างๆ ซึ่งมีความจำเป็นมากนะครับ ของเราเนี่ยจะมีสอนในระดับมหาวิทยาลัย แต่ควรจะปูจริง ๆ แล้วเราควรจะปูพื้นฐานตั้งแต่เด็กระดับมัธยมที่ให้เรียนรู้นะครับ เพื่อว่าเป็นการฝึกนิสัยด้วย แล้วก็ให้เด็กเนี่ยรู้จักการประหยัดนะครับ ไม่สุรุ่ยสุร่ายนะครับ เป็นการปลูกฝังเด็กตั้งแต่เด็ก นะครับ แล้วก็ให้เด็กเรียนรู้เรื่องของการลงทุนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอ จบคลิปในเบื้องต้นเรื่องที่เด็กไทยนั้นควรจะปรับตัวอย่างไรนะครับ ให้ทันต่อโลก อนาคตนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ